ก็คือจากราคาประเมิน ราคาประเมินคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย คูณอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคูณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม ล้านนะคะ ซึ่งผู้ซื้อกับผู้ขายออกกันคนละครึ่ง อันนี้แค่ย้ำเตือนนะคะ ว่า
อืม
เราต้องออกกันคนละครึ่งนะ ตามกฎหมายนะ แต่ว่าวิธีปฏิบัติเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จปุ๊บ ในกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะคะพี่หนอม อย่างที่หนูบอกว่า
ครับ
เออ ถ้าจะให้คำนวณนิติบุคคลน่ะ
อืมอืม
มันก็ยากนะ
ใช่ เพราะอะไร
แต่ว่า
เพราะมันมีค่าใช้จ่ายอื่น
มีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะ
แต่อันนี้เราคำนวณโดยโดยคิดโดยหลักการว่าอะไรฮะ
มีที่อันเดียว
มีแค่ อันเดียวแล้วค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเป็นของที่นี้
ที่ดินนี้ใช่ใช่
ทั้งหมด ครับ
ก็เลยเอาขึ้นมาให้ดูเนาะก็คือตอนขายอะรายได้รับรู้ที่
อืม ครับ
สองร้อยห้าสิบ ล้านเนาะ ณ ราคาที่เราขายจริงนะคะ แล้วก็เอ่อมาคิดถึงฝั่งค่าใช้จ่าย สิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเราได้บ้างคืออะไร
อืม
อันแรกก็คือต้นทุนของการซื้อที่ดินนะคะ
ซื้อมา ครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้าน อันที่สองภาษีที่เกิดขึ้นทั้งหลายแหล่เนาะ ก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ แปดจุดสองห้าล้านนะคะ
อืม
แล้วก็ค่าธรรมเนียมการโอนในที่นี้เนี่ยเราถูกผลักภาระมาจากคนที่ซื้อนะคะ ก็คืออ่ะเราจ่ายไป สาม ล้านนะคะ ถ้าเอารายได้หนึ่ง อ่า สองร้อยห้าสิบ ล้านลบด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ มันก็จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านนะ
อืม
กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านเนี่ย
คิดภาษี
เป็นกำไรทางบัญชีนะ ซึ่ง อ่า เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีการปรับปรุงทางภาษียังไงในโจทย์ก็คือเอา simple ที่สุดบอกว่าไม่ได้มีการปรับปรุงทางภาษีนะ ให้กำไรตัวนี้มาเป็นกำไรทางภาษีเลยนะคะ
อืม
ยกมาเป็นกำไรทางภาษีคูณด้วยอัตราภาษีนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราภาษีเป็น flat rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะว่าเจ้าเนี้ยมีรายได้ สองร้อยห้าสิบ ล้าน ก็คือเกินเงื่อนไขของ เอส เอ็ม อี แล้วนะคะ ดังนั้นอัตราภาษีก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะ สองตัวนี้คูณกันก็จะได้ภาษีเงินได้นิติบุคคลยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า
ครับ
ล้าน